อ่ะถ่ายรูปว่าปุ๊กคะ ถ่ายรูปว่าปุ๊กยังคะ
ฟ้า เออ
ไหนขอดู ไหนดูสิ โอ้โห สวยจริงๆ
พูดเหมือนพี่ฟ้าไหม
ไม่มีหน้า
ไม่มีหน้า
อะไรนะ
ไม่มีหน้า แล้วถ่ายยังไงล่ะ
ถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่เอาเห็นหน้าป้าปุ๊ก
ป้าปุ๊กไม่สวยอะสิ
อันนี้ถ่ายรูปอันนี้
เอาถ่ายดี
ถ่ายให้เห็นหน้าป้าปุ๊กด้วยสิคะ กดกด
ๆ โอเค
กดด้วยสิ กดด้วย กด กดสิกด
ชี้เหรอ
ชีส กด เออ เห็นไหมเห็นหน้าป้าปุ๊กไหมไหนให้ป้าปุ๊กดูรูปสิ
แต่ก็รู้นะว่าที่แบบ
อ่ะไหนดู
ไหนดูสิคะ มีไหม
มี
โอ้สวยแล้วนะ ไหนดูก่อนดูก่อน โอ้สวยมาก
อ้าว
โอ้โอ้ยแต่ละรูป
ช่วยว้าวด้วยว้าว
ไอวาดีกว่าป้าปุ๊ก
เชื่อมือ
เชื่อมั่นลองดูสิ
ไม่ว่างกินขนมปังอยู่
อ่ะพี่ไอวาถ่ายรูปป้าปุ๊กสิคะ
กินขนมปังอยู่ กินขนมปัง
อ่ะ
ถ่ายได้ไหมกินขนมปังด้วยไม่ว่าง
แล้วปังให้เราหน่อย
สรุปว่าไง จะถ่าย
ถ่ายได้ไหมคะ
จะถ่ายขนมปังด้วยถ่ายป้าอ้อม
ได้ไหมคะ
จะถ่ายขนมปังด้วยถ่ายป้าอ้อม
โอ้ย
จะถ่ายขนมปังหรือจะถ่ายป้าปุ๊ก
ได้ไหม ถ่ายได้ไหมคะไหนลองสิ
ค่อยๆสิลูก อืมขนมปังปัง
ไหนเปิดให้ป้าปุ๊กดู
ถ่ายก็จะถ่ายเนาะกินก็จะกิน
แบ่งให้น้องกินหน่อยพี่วะนิดนึงป้อนน้องนิดนึง
อ่ะถ่าย ใช่ ไปนอนไหมคะ พี่วาขาไปนอนไหมคะ
ไปพร้อมนนทโบก่อนป่ะ
ดูดูดูอือหืออือหืออื้อหือ พี่วาไปนอนไหมคะลูก